วันนี้มาอัปเดตแม่แดงหมาจรที่เคยออกลูกที่กอไผ่นะคะ กับลูกน้อย2ตัวนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกน้อย2ตัวก็เริ่มเดินแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งเจ้าด่างนั่นก็คือเป็นหมาจรที่เคยอาศัยอยู่ที่เดียวกับแม่แดง นะคะ เคยอาศัยอยู่ในท่อน้ำท่อระบายน้ำกับแม่แดงมาก่อนนะคะ แล้วแม่แดงกับลูกน้อย2ตัวนี้ก็เดินไปเดินมานะคะ อยู่ในโพรงดินตรงนั้นนะคะ แล้วก็ออกมานะคะ ก็มาให้นมแพะ เพิ่มช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าแม่แดงเริ่มจะไม่มีนมแล้วนะคะ มาถ่ายคลิปอัปเดตลูกหมาน้อยของแม่แดงหมาจรที่เคยออกลูกที่กอไผ่ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้อัปเดตนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มเดินแล้วนะคะ เริ่มเดินไปทั่วแล้วนะคะ หลังจากลืมตาแล้วนะคะ น้ำก็เอานมแพะมาเสริม แล้วก็เริ่มให้ ชิม เปียกนะคะ อาหารเปียกของเด็กน้อยนะคะ น้ำก็เริ่มให้ชิมอาหารเปียกของเด็กน้อยนะคะ น้ำจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายท่านคงไม่รู้ว่ากอไผ่ที่น้ำให้เห็นนี้ก็คือเป็นกอไผ่ที่น้ำได้ช่วยเหลือแม่แดงหมาจรนะคะ น้ำได้ช่วยเหลือแม่แดงหมาจร ก็เลยเรียกแม่แดงหมาจรกอไผ่ แม่แดงออกลูกมาทั้งหมด7ตัวกับดาวไปตอนแรก1ตัวนะคะ แล้วก็ได้บ้านไปแล้ว4ตัวนะคะ แล้วก็เหลือน้องนะคะ เหลือน้องตอนนี้2ตัวนะคะ เป็นเด็กหญิง1ตัว เด็กชาย1ตัวนะคะ วันนี้น้ำก็มาเล่นกับแม่แดงด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เด็กน้อย2ตัวนี้ก็เริ่มตายเริ่มคาบแล้วนะคะ ดูนะคะ เริ่มคาบแล้วนะคะ เริ่มออกฤทธิ์ออกเดชนะคะ น้ำก็ถอดรองเท้าไว้นะคะ นี่นะคะดูนะคะ ดูนะคะ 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 ดูความน่ารักของเด็กน้อยนะคะ เริ่มคาบเริ่มอะไรแล้วนะคะ เริ่มเรียนรู้ต่างๆแล้วนะคะ ดูนะคะ น้ำจะให้ชมบรรยากาศรอบๆที่แม่แดงหมาจรอาศัยอยู่นะคะ บริเวณนี้จะเป็นทุ่งนานะคะ เป็นนาข้าวทั้งหมดนะคะ แล้วก็ห่างไกลจากบ้านของชาวบ้านมากๆนะคะ ประมาณ2หรือ3โลนะคะ สาเหตุที่ต้องเอาข้าวมาส่งให้แม่แดงเช้าและเย็น เพราะกลัวแม่แดงจะออกไปแล้วไปโดนยานะคะ แต่แม่แดงเป็นหมาที่นิสัยดีมากๆนะคะ แม่แดงเป็นหมาที่นิสัยดีมากๆนะคะ เวลาน้ำไม่เทข้าวให้กิน แม่แดงก็จะไม่กินนะคะ ทีนี้ลูกน้อยก็เริ่ม ออกตามหาแม่แดงแล้วนะคะ นี่นะคะ เดินไปทั่วแล้วนะคะ เดินไปทั่วแล้วนะคะ เด็กน้อยเริ่มเดินไปทั่วนะคะ ออกมาจากโพรงดิน ก็เดินไปทั่วนะคะ นู่นอีกนะคะ ทางนู้นก็1ตัวนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่น้ำให้ข้าวแม่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พามาดูนะคะ เด็กก็กินเปียกนะคะ ชิมนิดๆหน่อยๆนะคะ กับนมแพะนะคะ นี่นะคะ น้ำทดลองให้กินเปียกของ หมาน้อยนะคะ เป็นเปียกของหมาน้อยนะคะ นั่นค่ะ วิ่งตามไปหาแม่แล้วนะคะ นั่นนะคะ แม่แดงก็กลัวว่า ลูกตัวเองจะกินของไม่ดีก็เอากบไว้นะคะ สิ่งที่เทไว้ก็กบไว้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปหาแม่แดงแล้วนะคะนั่นนะคะ คือตัวหนึ่งที่วิ่งกำลังจะวิ่งไปหาแม่แดงที่โพรงดินนะคะ ดูนะคะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนะคะ วิ่งไปแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆที่แม่แดงอาศัยอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ถนนเส้นนั้นก็คือจะเป็นถนนเส้นสัญจรไปจังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนเส้นนั้นจะเป็นสัญจรไปจังหวัดชัยภูมิ น้ำอาจจะถ่ายคลิปซ้ำๆเกี่ยวกับหมาจรแม่แดงนะคะ แล้วอยากจะบอกพ่อๆแม่ๆ FC ว่าน้ำมีแพลนจะพาแม่แดงไปทำหมันในเดือนหน้านะคะ ก็วางใจได้เลยถึงการเป็นอยู่ของแม่แดงนะคะ หลังจากที่ทำหมันแล้วก็จะรอ แอดมิดอยู่กับคุณหมอจนตัดไหมนะคะ แล้วก็จะพามาอยู่ที่นาของเพื่อนที่มีกระต๊อบน้อยๆอยู่นะคะแม่แดงก็จะอยู่ ด้วยความปลอดภัยนะคะ น้ำก็จะเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำให้กับแม่แดงในทุกเช้าทุกเย็นเหมือนเดิมนะคะ น้ำก็จะส่งข้าวส่งน้ำให้กับแม่แดงเหมือนเดิมนะคะอันนี้นะคะ เดี๋ยว จะพาไปดูเด็กน้อยที่เข้าไปอยู่ในโพรงดินแล้วนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนวันนี้นะคะ แม่แดงก็ป้องกันเจ้าด่างไม่ให้เข้าไปยุ่มย่ามในโพรงดินนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะแม่แดง แม่แดงมาแล้ว หรือจะไปนอนในพุ่มไม้ก็ไม่แน่ใจเพราะอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ส่วนใหญ่แม่แดงจะเข้าไปนอนในพุ่มไม้นะคะ ว่าแล้วก็จะเข้าไปในพุ่มไม้หรือเปล่า คิดว่าเข้าไปนะคะ คิดว่าเข้าไปไม่เข้านะคะ ไม่เข้าไปเข้าดีกว่า อากาศร้อนแบบนี้เข้าไปนอนในพุ่มไม้นะคะ แม่แดงก็จะเข้าไปนอนในพุ่มไม้แบบนั้นนะคะ แล้วลูกก็จะนอนในโพรงดินนะคะ จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่น้ำมาดูแม่แดง หลังจากให้ข้าวแม่แดงกินแล้วแม่แดงก็จะไปทำธุระส่วนตัวนะคะ และแม่แดงก็จะฝากลูกให้น้ำเลี้ยงตั้งแต่ยังไม่ลืมตาจนปัจจุบันนี้นะคะ แม่แดงก็ยังทำแบบนี้อยู่ในทุกๆวันนะคะ และน้ำจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่ไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ แล้วยังไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศบ้านนอก จังหวัดขอนแก่นตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่นะคะ เจ้าด่างนี้ที่จริงก็อาศัยอยู่กับแม่แดงในท่อระบายน้ำด้วยกันนะคะ ที่จริงก็จะมีหมาอีก4ตัวที่อาศัยอยู่กับแม่แดงนะคะ น้ำจะให้ดูนะคะ น้ำจะเล่าอีกครั้งหนึ่งคือต้นตาลนี่นะคะ ที่เห็นนี่คือแม่แดงพาน้ำมาถึงตรงนี้แล้วก็หายกันไปนะคะ แล้วก็มาเจออีกทีคือแม่แดงออกลูก ได้2วันแล้วที่ต้นกอไผ่ต้นนั้นนะคะนั่นนะคะก็เลยเรียกแม่แดงหมาจรหมาจรมาจนทุกวันนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ แล้วเจ้าตัวน้อยก็คิดว่าจะเดินกลับโพรงดินแน่ๆเลยนะคะ เจ้าตัวน้อยก็พยายามจะเดินกลับโพรงดินเดี๋ยวน้ำจะดูสิจะไปไหมไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้ เดี๋ยวน้ำจะต้องเป็นคนไปส่ง นะคะ เริ่มร้องแล้วนะคะ เริ่มร้องเจ้าด่างก็เหมือนจะช่วยแม่แดงเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะดูสิเจ้าด่างจะทำยังไงนะคะ เจ้าด่างจะทำยังไง <laughs> เจ้าด่างก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวแม่พาไปลูกเดี๋ยวแม่พาไปนะคะ ออกตามแม่แดงมาจากโพรงดินนะคะ ออกตามแม่แดงมาจากโพรงดิน ตอนนี้ ดูนะคะ นี่นะคะ <laughs> น้ำขยายภาพเร็วไปนิดนึงนะขอโทษขออภัยนะคะ นี่นะคะก็คือ ให้ดูนะคะ นี่นะคะกำลังร้องเลยค่ะแล้วกำลังร้องเจ้าด่างก็เลี้ยงลูกแทนแม่แดงนะคะแม่แดงก็ไปหลบแดดอยู่ในโพรงดินเจ้าด่างก็เลี้ยงลูกแทนแม่แดงนะคะ เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะเขาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนกับแม่แดงนะคะ หมาตัวนี้นะคะ ก็ มาเลี้ยงลูกแทนแม่แดงนะคะหมาน้อยลูกของหมาจรแม่แดงนะคะ ที่เคยอาศัยอยู่ด้วยกัน นะคะ และนี่ก็คือลูกของแม่แดงหมาจรที่ออกที่กอไผ่นะคะ และปัจจุบันนี้ก็เหลือ2ตัวนะคะ ก็เดินต้มเตี้ยมไปต้มเตี้ยมมาอยู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศรอบๆ และเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่น้ำเห็นลูกหมาน้อยนะคะ กับเจ้าด่างแล้วก็แม่แดงในทุกๆวันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปอยู่ไปเด็กอยู่โพรงดินตรงนั้นนะคะนั่นนะคะ